ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม หกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ สาม สี่ หก หก สอง ครับเลขล่างก็ออก สี่หกเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เป็นไร
ของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาก็เสียดายคือเก่านะพี่น้องเอ้ยเลขวิ่งหลุดนะครับ นี่นะครับ วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูดเก้ากับหนึ่ง เก้ากับหนึ่งนี่โบมาในพี่น้องเนาะ แต่ว่าชุดวินนะพี่น้อง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แตกทั้งสามตัวเลยพี่น้อง หก หก สอง <laughs> ครับ เสียดายนะพี่น้องเนาะคันเรียกวินบุรุษก็ดี จับคู่ก็ดีมี เก้าสองบ่พี่น้อง หนึ่งสอง นะครับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบแปด
เอาอะไรอีกบ้างแม่งแบบ
ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง ครับบนล่างวิ่งรูด แปดกับเก้านะครับ ครับสังเกตเบิ่งชุดวินนะพี่น้องเด้อ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ จับคู่เด่นนะพี่น้องเด้อ แปดหก แปดเจ็ดนะครับ เก้าแปด เก้าห้านะครับ เน้นพี่น้องแปดหก แปดเจ็ด ครับเลขสามตัวพี่น้อง แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าห้านะครับ กันพี่น้อง แปดห้านะครับ แปดห้าก็จะลืมได้พี่น้องเด้อนี่เด้อเพิ่นเน้นด้วยกันอยู่ ครับ <coughs> อ่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็เช็คเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อพอเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับพ่อเซียนเพ็งเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา สิบแปดทับแปดทับหกแปด วิ่งรูดบนล่าง แปดกับเก้า วิน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จับคู่ แปด หก แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า ห้า ครับเลขสามตัวก็แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ห้า กัน แปด ห้า ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม